สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มากินสุกี้ นี่กำลังร้อน กำลังเสร็จใหม่ๆ ครับนี่ น้ำร้อนๆ เลย วุ้นเส้นใส่ตามลงไปเนี่ย สุกแล้วครับนี่ สุกี้หมู ทำกินง่ายๆ ตามหิวตามอยากเนาะครับ มื้อนี้ ส่ำนี้ยังบ่พอ ยังบ่ถูกใจตามชอบเนาะ ใส่เส้นมาม่าลงไป ผสมกันเลย เอาเต็มชามเลย เต็มกระทะเลยครับ ชอบกินเส้นอยู่แล้วครับนี่ คนเข้ากันสิ กินนัวขนาดไหน โอ้ จัมโบ้ จัมโบ้ บิ๊กบิ๊กเลยครับนี่ ส่ำนี้ยังบ่พอ ใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟอง โอ้โห เพิ่มโปรตีน บ่ต้องคนหรอกครับ นี่ ให้ไข่ไก่เขาเป็นไข่แดงสดๆ เวลากินจะได้สด กินแซ่บๆ ของชอบเด้อ ไข่แดงนี่ครับ ปิดไฟ พร้อมอยู่พร้อมกินครับ มาราดตามด้วยน้ำราดจิ้มสุกี้ ใส่เยอะ มา 3 ช้อนโต๊ะ 4 ช้อนโต๊ะ เพราะผมเป็นคนชอบรสจัดจ้านอยู่แล้ว ชามจัมโบ้ขนาดนี้เนาะ ต้องจัดเต็ม จัดเต็ม มาชิมรสชาติดูก่อน จะแซ่บนัวพอดีถูกปากหรือยัง ร้อนๆ ใช้ได้ ใช้ได้ แต่พูดถึงแล้ว จัดเต็มครับ ใส่หมดถ้วยเลย เขย่า เขย่าลงไป น้ำจิ้มสุกี้ นี่แหละ ถึงจะถูกลิ้นถูกปาก ตามใจชอบ สุกี้ผสมผสาน ปรุงรสชาติตามอยาก ใส่ผสมกับเส้นมาม่านี่ครับ ว้า ยังไม่ถึง มาชิมอีกครั้งหนึ่งหลังจากใส่เต็ม ใส่รสชาติจัดๆ แจ่มๆ สุดยอด มา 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 พร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับผม